สวัสดีนะครับ วันนี้ก็คุยเรื่อยเปื่อยกับใกล้คุกนะครับ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจจะมาคุยเรื่องกฎหมายเรื่องหนึ่งพอดีเพิ่งเปิดเจอ ลูกชายนักการเมืองชื่อดังนะครับ โดนจับข้อหาค้ากัญชาแบบเฮ้ย ทำไมโดนอ่ะมันกัญชามันเสรีแล้วไม่ใช่เหรอใครอ่านข่าวก็น่าสงสัยน่าอะไรแต่พอดีเนื่องจากช่วงนั้นอ่ะเหตุการณ์ทางการเมืองมันค่อนข้างร้อนแรง มันเลยกลายเป็นข่าวเล็กๆที่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่าผมค่อนข้างสนใจก็เลยมานะครับก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือตามข่าวก็คือวันที่ 24 เมษายนนะครับกองปราบเนี่ย ได้ จับกุมลูกชายนักการเมืองชื่อดังพร้อมกัญชาหนัก700กรัม ที่แถวปทุมธานี นะครับโดยได้ข่าวเนี่ยก็ บอกว่าคนคนนั้นน่ะลูกชายของนักการเมืองท่านนั้นน่ะได้เปิด IG ขายกัญชา นะครับแล้วก็มีการล่อซื้อก็ตามปกติครับระบบการจัดการ การจับยาเสพติดก็ล่อซื้อจับได้แล้วก็ไปพบของกลางของกลางก็จะมี ดอกกัญชาแห้งก็เก็บไว้ที่บ้านนะครับ แล้วก็ตำรวจก็แจ้งข้อหาว่า มีผิดตามยาเสพติดประเภท5ผมก็เฮ้ย อะไรเนี่ยเราต้องเท้าความมันก่อนอันนึงนะครับอันนี้เราเล่าเรื่องแล้วเท้าความเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายกัญชานะครับกฎหมายกัญชาเนี่ยเดิมทีอ่ะกัญชาเนี่ยเป็นยาเสพติดให้โทษชนิดหนึ่งนะครับอยู่ใน รายชื่อของยาเสพติดให้โทษ นะครับซึ่งต่อมาเนี่ย คุณอนุทินสมัยนั้นคุณอนุทินเป็นรัฐมนตรีอยู่ก็พยายามผลักดันให้เกิดการกัญชาเพื่อการแพทย์ นะครับแล้วก็อาจจะมีสันทนาการนิดนึง นะครับแต่เนื่องจากว่ามัน การผลักดันพรบกัญชากัญชงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็พรรคร่วมต่างๆเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับ คุณอนุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เลยใช้วิธีปลดล็อกกัญชาเลย ปลดยังไงครับเนื่องจากว่าสารเสพติดเนี่ยสิ่งที่เป็นยาเสพติดหรือไม่เป็นยาเสพติดเนี่ยคนที่กำหนดอ่ะ ไม่ใช่ปปส.คนที่กำหนดคือกระทรวงสาธารณสุขโดยการออกไปประกาศเพราะฉะนั้นน่ะ จึงได้มีประกาศกระทรวงสาธารณสุขออกมา ให้ สิ่งที่เป็นยาเสพติดของกัญชากัญชงเนี่ยอยู่แค่ สารสกัด สารสกัดจาก ตัวกัญชากัญชงสารสกัดจากเมล็ดกัญชากัญชงเท่านั้นที่เป็นยาเสพติดหมายความว่าไงครับหมายว่าทั้งต้นรากดอกอะไรพวกเนี้ย ไม่ใช่ยาเสพติดแล้วสามารถใช้ได้หมด ไม่ผิดกฎหมายตอนนี้กลับมาที่ข่าวที่จับเด็ก จับคนที่ขายปัญหาคือครับเท่าที่ผมอ่านข่าวเนี่ยมันไม่ได้จับน้ำมันกัญชาไง มันคือการจับดอกแห้ง ซึ่ง ไม่ได้อยู่ในยาเสพติดให้โทษประเภท5อ้าว อ้าว อ้าว แล้วจับเขาไปได้ไงเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรผิด ขายผิดไหม ยังผิดครับ จากที่เราต่อนะครับพอประกาศปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดเรียกว่าช่องว่างกฎหมายช่วงเนี้ยโอ้วุ่นวายมากเลยครับก็คือแม่งก็ขายกันเรื่อยเปื่อยตำรวจก็เห็นเด็ก ดูดกันแบบว่าทำอะไรไม่ได้ครับคืออยากจะห้ามก็ห้ามไม่ได้ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้ขายก็ต้องก็ตาคุณจามข่าวช่วงนั้นนี่คือประเทศ เข้าสู่กลียุคมากเลย นะครับกัญชาเบ่งบานเต็มเมืองหมอก็เหนื่อยเพราะว่าต้องมานั่งรักษาอาการเด็กที่ไฮจนแบบว่าเกิดอาการช็อก นะครับเพื่อแก้ปัญหาตรงนั้นนะครับ ก็เลยได้มีการออกประกาศให้กัญชาเนี่ย เป็นสมุนไพรควบคุมคนก็บอกมันคืออะไรหรอสมุนไพรควบคุม สมุนไพรควบคุมนะครับจริงๆแล้วมันเป็นกฎหมายที่ออกมาเพื่อ คุ้มครองสมุนไพรหรือพืชหลายๆชนิดที่มีเฉพาะในพื้นที่ประเทศไทยหรือมีเฉพาะในภูมิภาคนี้เพื่อควบคุมให้อาจจะมีหลายอย่างเช่นการควบคุมเพื่อให้ มันมีเยอะขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นพืชใกล้สูญพันธุ์แต่เป็นพืชที่สำคัญ นะครับหรือให้ใช้ในการวิจัยได้ในกรณีเป็นพืชบางประเภท นะครับจึงเอากฎหมายตัวนี้ผมบอกนะการทำให้กัญชาเป็น สมุนไพรควบคุมเนี่ยจัดเป็นวิธีการเล่นแร่แปรธาตุกฎหมายที่น่ายกย่องมากนะครับอยากจับมือกับทีมกฎหมายของทางสาธารณสุขจริงๆพอมันเป็นพืชควบคุมปุ๊บอะสมุนไพรควบคุมอะเขาก็จะบอกว่าอะควบคุมไหมนะสิ่งควบคุมคือควบคุมการใช้ควบคุมการขายควบคุมการอะไรต้องมาขออนุญาตก่อน นะครับแต่มันเป็นเหมือนกฎหมายรองอะ ไอ้สมุนไพรควบคุมเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าสุดท้ายการควบคุมของมันก็คือห้ามขายโดยไม่ได้รับอนุญาต ห้ามขายซึ่งการอนุญาตก็จะบอกพื้นที่ว่าตรงนี้ห้ามขายนี่ห้ามขายตรงนี้ห้ามขายห้ามไก่โรงเรียนห้ามไก่วัดห้ามไก่อะไรก็ว่ากันไป โทษก็เบาๆครับ เอากันจริงๆอ่ะโทษไม่หนักครับเพราะว่ามันเป็นแค่ประกาศพวกคำสั่งอะไรพวกเนี้ย นะครับ ซึ่ง แต่ว่ามันก็ทำให้กัญชาเนี่ยมีการควบคุมในระดับหนึ่ง นะครับก็ตอนนี้กัญชาก็อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวกกวางเครือที่เราแบบคุณจำได้ไหมสมัยก่อนที่กวางเครือที่ ใช้สำหรับ พวกแบบว่ากินแล้วนมใหญ่เนี่ยแต่ตอนหลังก็ไม่ได้นมใหญ่หรอก <laughs> นั่นแหละคือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับถามว่าโทษหนักไหม ก็จัดว่าอยู่ในระดับ ทั่วไปก็คือพอๆกับขโมยครับก็คือจำคุกไม่เกิน3ปี ปรับไม่เกิน300,000แต่โดยพื้นฐานนะมันเป็นแค่เขาเรียกว่าโทษไว้ป้อมปรามซึ่งก็จะเบาลงตามส่วน ในส่วนจุดนี้ นะครับนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำไมคนที่ขายกัญชาถึงถูกจับเพราะว่ามันไปผิดตามพรบควบคุมสมุนไพร นะครับซึ่งคำถามขออนุญาตยากไหมถ้าที่ผมดูก่อนทำไมอยู่ในเขตอะไรที่มันเป็นพิเศษอ่ะมันก็ขออนุญาตยาก นะครับแต่ว่าแล้วก็ต้องมีการตรวจบัตรตรวจอะไรก่อนว่าอายุถึงอะไรหรือเปล่าดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่ะ คิดจะขายอะไรพวกนี้ผมก็แนะนำนะครับคนขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ครับว่า มันราคาดีอ่ะเมื่อมันเป็นของหายากแต่พอมันเป็นของหาง่ายแล้วอ่ะมันก็ไม่ต่างกับกะเพราใบมะกรูดอะไรพวกนี้ซึ่งแค่กฎหมายควบคุมไง แล้วพอพื้นฐานนะคนมันก็ไม่ได้ใช้กันเยอะเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยแนะนำนะถ้าใครคิดจะทำเป็นธุรกิจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีหลายอย่างคือ เริ่มถูกเอาไปใช้ในการฟอกเงินเพราะว่า มันเป็นสินค้าเริ่มต้นที่ยังไม่สามารถกำหนดได้ กำหนดราคาได้เพราะนั้นสิ่งนี้ก็ ใครจะเข้ามาทำธุรกิจตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับแต่ สุดท้ายแล้วนะครับ กัญชาถ้าไม่ได้ขายน้ำมันถ้าไม่ได้ขายสารสกัดไม่ผิดตามพรบยาเสพติดแต่ไปผิดตามสมุนไพรควบคุมแทนนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ